นี่บีมาทำไมอ่ะ
ผมก็เอาไส้กรอกอีสานมาให้บีไง ยังร้อนๆอยู่เลยนะ
หืมหอมมาก
พ่อแม่บีนอนแล้วเหรอ
อืมน่าจะนอนกันหมดแล้วนะ
กินไหม อ่า
ยาหยี
พ่อ
นี่ใครอ่ะ
เออ เขาเป็นแฟนหยีเองค่ะพ่อ
พ่อไม่ได้ถามลูกพ่อถามแม่หมอนี่
เออผม
ไหนเอาบัตรประชาชนมาดูสิ อ่อนกว่ายาหยีต้อง6 ปีเด็กขนาดนี้จะรับผิดชอบอะไรได้ งานการมีทำหรือยังไหนลองบอกมาสิ ว่าจะดูแลลูกสาวฉันยังไง
แต่เขาดูแลหยีดีมากเลยนะคะพ่อ
ดูแลแค่ตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรในโลกใบนี้ไม่มีผู้ชายคนไหนดูแลดีเท่ากับพ่ออีกแล้ว
แต่พ่อ
นี่หยีเชื่อไหมถ้าหนูอายุมากขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องไปหาสาวๆที่เด็กกว่า
คุณพ่อกล้ารับคำท้าผมไหมล่ะครับ
คำท้าอะไรอย่างนายจะมาท้าอะไร
คุณพ่อต้องการสินสอดเท่าไหร่ผมขอเวลา2 ปีผมจะทำให้ได้แล้วผมจะมาขอยาหยีแต่งงานครับ
เอาสิ สินสอด1 ล้านห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว
พ่อ
ตกลงครับ1 ล้านบาทผมจะพิสูจน์ให้คุณพ่อเห็น
ทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเรียกฉันว่าพ่อ
บีไปรับปากอะไรแบบนั้นล่ะ
รอผมหน่อยนะบี
เมื่อไหร่จะได้งานที่ได้เงินดีสักทีอะคะ นี่ฉันเอาน้ำมาให้กิน กินก่อน งานอะหาเมื่อไหร่ก็ได้
ได้แล้วครับ เป็นพนักงานออฟฟิศอะ
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะคะ
ก็มีแต่น้องนี่แหละที่ใส่ใจพี่ที่สุด ฮัลโหลครับ
เซ้งอยู่กับใครอ่ะทำอะไรอยู่
เออ
บีคิดถึงนะคะ
อ๋อผมได้งานแล้วนะครับ
จริงเหรอเขาดีใจด้วยนะ
ผมว่างานงานเดียวคงหาเงินหลักล้านภายใน2 ปีไม่ทันนะ ผมว่าผมจะเป็นไรเดอร์ด้วย
ดีเลยเขาก็มีข่าวดีมาบอก
มันคืออะไรเหรอครับ ก็คงมีแต่บีนี่แหละที่ใส่ใจผมที่สุด หลังจากนั้นมาผมก็ทำงานอย่างหนัก ขนมที่สั่งมาละจ้า
โห ขยันจัง หิ้วขนมมาขายทุกวันเลย
แค่นี้สบายมากไปบอกคนที่แผนกนะใครที่ทำงานเครียดๆหรือหิวๆอ่ะมาสั่งขนมที่ฉันได้
นี่ร้อนเงินไปปะเนี่ย
ทำงานเหนื่อยไหมคะ
แค่นี้สบายครับ ผมอ่ะมันใจสู้อยู่แล้ว และเพื่อแฟนอ่ะผมทำได้
คิดถึงนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ดีเลยพี่จะได้กลับไปทำงานเร็ว
นี่บีมาทำไมอ่ะ
ๆเออแล้ว พ่อแม่บีนอนแล้วเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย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 
พี่ เป็นอะไรไหมอะ
พี่อยากไปทำงานแล้วอะไม่งั้นพี่หาค่าสินสอดให้ยาหยีไม่ทันแน่เลยอะ พี่ว่าพี่แย่แน่เลยอะ
อืม แต่ฉันว่านะถ้าพี่ยังทำงานหนักอยู่แบบเนี้ยไม่ดีต่อตัวพี่แน่ๆเลย
พี่ไม่น่าไปรับปากคุณพ่อยาหยีแบบนั้นเลยอะแต่พี่ก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ พี่มีทางหนึ่ง
อะไรอะคะ
คุณปู่ไงท่านน่าจะช่วยเราได้นะ
อืม
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
แกทำใจดีๆไว้นะ คุณปู่จากไปแล้ว
ฮะ อะไรนะครับ
นี่มันก็2 ปีแล้ว พ่อบอกแล้วไงว่าไอ้ผู้ชายแบบนี้มันคบไม่ได้หรอก
วันนี้ผมมาขอลูกสาวคุณลุงแต่งงานครับ นี่ครับเงิน1 ล้าน
นายทำได้ยังไงเนี่ย
คุณปู่จากไปแล้ว
ฮะ อะไรนะครับ
คุณปู่เขาห่วงนายนะ เห็นทำงานหนักมาก ก่อนจากไปเลยมีเงินก้อนที่อยากให้นายเอาไปต่อยอดธุรกิจ
ตอนเนี้ยเซ้งเขาเป็นถึงประธานบริษัทจากธุรกิจที่เขาเริ่มต้นด้วยตัวเองค่ะพ่อ
เมื่อกี้นายเรียกฉันว่าอะไรนะ
คุณลุงครับ
ทำไมถึงพูดจาแบบนี้
เซ้งเขาทำอะไรผิดเหรอคะพ่อ
ผิดสิ ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าทำได้อย่างที่รับปากไว้ ให้เรียกฉันว่าพ่อ
ครับ คุณพ่อ